สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลการทำนายดวงครึ่งปีแรกของปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวราศีตุลดูได้ทางลัคนาและราศีค่ะ จะขอไพ่ทาโร่ได้ทำนายดวงชะตานะคะ ในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครบทุกด้านนะคะ แบบจักรราศี สิบสอง ด้านในดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ โดยรวมค่ะ ไม่ได้เป็นการทำนายดวงให้กับใครโดยเฉพาะคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าเป็นเทรนด์ดวงของชาวราศีตุลที่ไพ่ทาโร่จะทำนายให้กับคุณครบทั้ง สิบสอง ด้านนะคะ ทุกด้านเลยค่ะ การเงินการงานความรักสุขภาพและการเดินทางอุปสรรคปัญหานะคะ คู่ครองทุกสิ่งอย่างค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวราศีตุลเพื่อเป็นไกด์ไลน์แนวทางให้กับชาวตุลนะคะ ในปี หกห้า นี้ในปีขานนี้ค่ะ ขอเป็นตัวแทนของชาวราศีตุลและลัคนาตุลเลือกไพ่ สิบสอง ใบค่ะ เอาละค่ะ สิบสอง ใบต่อไปนี้นะคะ คำทำนายผ่านหน้าไพ่ทาโร่และดิฉันครูเอปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่นะคะ อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานให้กับคุณชาวราศีตุล กดติดตามให้กำลังใจครูเอด้วยนะคะ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ เป็นการทำนายดวงพยากรณ์ผ่านไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทารอตคาร์ดนะคะ เป็นการทำนายดวงที่มีมากกว่า หลายร้อยปีละนะคะ ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีละนะคะ ของชนเผ่าชาวยิปซีในยุโรปนะคะ ไพ่ เจ็ดสิบแปด ใบถูกเลือกมาเพื่อทำนายให้กับชาวราศีตุลและลัคนาตุล สิบสอง ใบต่อไปนี้นะคะ วางไพ่แบบจักรราศีทุกตำแหน่งคือความหมายนะคะ สื่อพลังงานผ่านหน้าไพ่ค่ะ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ตัวตนลัคนาของชาวราศีตุลและลัคนาตุลปีนี้นะคะ ครึ่งปีนี้ค่ะ มกราถึงมิถุนาหกห้า ได้ไพ่สี่ ดาบ สี่ดาบคือการที่ชาวราศีตุลจะต้องอย่าพลีพราม ค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อนค่ะ ปีนี้ช้าแต่ชัวร์นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องทำอะไรต้องพินิจพิเคราะห์พิจารณา ทำตามทีละสเต็ปขั้นตอน อย่าข้ามขั้น อย่าผลีผลามที่จะลงทุนอะไรแบบโฉงชาง ชอบปุ๊บทำเลย ไม่ได้ ปีนี้ต้องมีความละเมียดละไมนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป พักฟื้นพักผ่อนนะคะธุรกิจการงานอาจจะไม่เฟื่องฟูเท่าไหร่นัก ดวงชะตาอยู่ในช่วงของการพักฟื้นพักผ่อน หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่ เคอร์ฟิวหลายๆอย่างนะคะสถานการณ์โควิดโอไมครอนนะคะโรคติดต่อต่างๆทำให้คุณไม่สามารถที่จะเป็นอิสระในการที่จะทำอะไรนะคะโฉงฉางตามใจตัวเองได้ดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ กระดุมพระการเงินการเงินได้ไพ่ The Hierophant ไพ่ พระนะคะดังนั้นการเงินเนี่ยถ้าใครที่ทำธุรกิจหรืองานการนะคะธุรกิจการงานที่ เป็นการทำบุญอยู่ในศีลธรรมอันดีงามคุณจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าธุรกิจที่เป็นกุศลนะคะคุณจะพบกับความก้าวหน้าดังนั้นในปีนี้นะคะการเงินของคุณได้บุญเก่าเข้ามาช่วยนะคะยังไม่ถึงกับขนาดเจอวิกฤตแล้วย่ำแย่คุณจะฟื้นขึ้นมาบางทีอาจจะมีปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยด้วยบุญเก่าบารมีเก่าของคุณการเงินจะได้มาจากสิ่งที่เป็นสิริมงคลใครที่ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เอ่อเป็นการช่วยเหลือผู้คนส่วนใหญ่นะคะหรือธุรกิจการงานที่ทำบุญไปด้วยบริจาคทานไปด้วยทำธุรกิจไปด้วยจะรุ่งเรืองนะคะดังนั้น ชาวราศีตุลคะนะคะหมั่นทำบุญบริจาคทานบ่อยๆจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองของคุณค่ะในครึ่งปีนี้นะคะสหัชชะเพื่อนฝูงได้ไพ่เศรษฐีเพื่อนรวยหรือเพื่อนจะช่วยส่งเสริมสนับสนุน support ในเรื่องของการเงินจะร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับเพื่อนก็ได้นะคะเพราะว่าเพื่อนมีทุนให้เพื่อนรวยนะคะ ปุตตะบุตร ขออภัยค่ะพันธุนะคะพันธุญาติญาติได้ไพ่หกเหรียญญาติอาจจะช่วยเหลือทางด้านการเงินเราได้หรือเราจะให้การช่วยเหลือทางด้านการเงินกับญาติพึ่งพาอาศัยกันในเรื่องของการเงินนะคะ ในเกี่ยวกับญาติเนี่ยจะช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยเราช่วยเขาเขาช่วยเรานะคะมันเป็นอะไรที่สมดุลเป็นอะไรที่ยุติธรรมดังนั้นช่วยกันนะคะญาติพี่น้องพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเงินค่ะ ปุตตะบุตรบริวารได้ไพ่ The Hierophant อาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจนะคะบุตรบริวาร อารมณ์วิงวินวิงเวียงเอาแต่ใจแต่เป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะดังนั้นในเรื่องของบุตรเนี่ยอาจจะต้องส่งเสริมเขาในเรื่องของการที่จะใช้สติปัญญาในทางที่ถูกที่ควรนะคะให้เขามีระเบียบวินัยรับผิดชอบในตัวเองนะคะแล้วก็บริหาร อี คิว ให้กับบุตรบริวารของตัวเองจะได้เป็นคนที่เก่งฉลาดและเป็นคนดีด้วยนะคะดังนั้นบุตรบริวารเนี่ยเป็นคนเฉลียวฉลาดแต่อารมณ์อาจจะแปรปรวนนะคะอาจจะดื้อดึงดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองหน่อยนะคะแต่ก็เป็นคนที่สามารถที่จะพัฒนาชี้แนะชี้นำนะคะได้เป็นเพราะเป็นคนฉลาดนั่นเองค่ะ อริ อุปสรรค อุปสรรคคือไพ่ Temperance อุปสรรคคือความไม่แน่นอน การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ การทำอะไรหยิบโยงไม่ต่อเนื่อง หรือการต้องเดินทางบ่อย หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบ่อยนะคะ ดังนั้นอุปสรรคคือความเคลื่อนไหวคือการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่าจะ ทำให้ชีวิตไร้อุปสรรคเนี่ยอาจจะต้องมีการที่จะต้องมีสตินะคะ แล้วก็มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการงานต่างๆ อาจจะต้องอดทนทำไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือบ้านนะคะ อาจจะ ต้องมีความแบบมั่นคงหน่อย อย่าไปเปลี่ยนย้ายบ่อยนะคะ มันเกิดความสิ้นเปลือง มันเสียเวลานะคะ มันเสียเวลา เสียเงินเสียทองกับการที่จะต้องมาโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ มันไม่มีเวลาที่จะไปพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้าหรือรุ่งเรืองนะคะ ปัตตานิ ปัตตานิ คู่ครองนะคะ หรือหุ้นส่วนได้ไพ่ห้าไม้เท้า วุ่นวายค่ะนะคะ ในครึ่งปีนี้ คู่ครอง อาจจะวุ่นวายหน่อย เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ท่ามกลางคนเยอะหรืองานหนัก หรือความวุ่นวายที่เข้ามาในชีวิต อาจจะไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่นะคะ คู่ครองของเรานะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการปะทะกันทะเลาะกันนะคะ ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อ แนะนำให้ไปทำบุญร่วมกันนะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ทำบุญร่วมกันถวายสังฆทานนะคะ ไปนั่งสมาธินะคะ ไปปฏิบัติ เอ่อ ทำศีลแปดด้วยกัน หรือสวดมนต์ด้วยกัน ทำอะไรที่เป็นคู่ด้วยกัน เพื่อทำให้ชีวิตเนี่ยสงบร่มเย็นทั้งคู่นะคะ แล้วก็ให้ใจเย็นมากยิ่งขึ้น อภัยให้เยอะขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันราบรื่น ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้อง เอ่อ มีความขัดแย้งกันมากนักนะคะ มรณะสุขภาพ สุขภาพได้ไพ่ Eight of Cups นะคะ ก็ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย อาจจะต้องหาความสุข ความเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ความสงบให้กับชีวิตหน่อยนะคะ เอ่อ ควรที่จะปล่อยวางนะคะ ทำใจให้มันรื่นรม ดื่มด่ำกับความสุขรอบๆตัว หาความสุขง่ายๆ ผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยชีวิตอาจจะเจอกับอะไรหนักๆมา หรือว่าอาจจะป่วยแล้วก็ต้องนอนพักรักษาตัวนะคะ หรือไป เอ่อ กักตัวควอรันทีนต่างๆ ดังนั้นเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องการอะไรที่มาเติมเต็มให้พบกับความสุข เช่นการเอ่อออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การเล่นโยคะ การกินอาหารดีๆนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ ดูแลและรักตัวเองให้มากนะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็จะทำให้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ เกณฑ์ร้ายๆไม่ค่อยมีค่ะ สุภาความสำเร็จความสำเร็จได้ไพ่เดทอ่ะไม่แน่นะคะคุณอาจจะจบ เรื่องแย่ๆแล้วสร้าง เรื่องใหม่ๆขึ้นมานะคะความสำเร็จได้ไพ่เดทจุดจบนะคะความสำเร็จที่เกิดจากการที่คุณยอมที่จะทำอะไรที่มันเฉียบขาดยอมจบยอมเจ็บเจ็บแต่จบอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อหรือเป็นลักษณะของการที่ ความสำเร็จนั้นกว่าจะได้มาต้องแทบจะเลือดตาแทบกระเด็นคือยากลำบากกว่าจะสำเร็จได้ดังนั้นในครึ่งปีนี้นะคะ อะไรที่ได้มายากๆนั้นหมายความว่ามันจะสำเร็จ ดังนั้นต้องมีความอดทนมานะบากบั่นพยายามแล้วก็พยายามที่จะเสริมดวงเสริมบุญบารมีนะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างที่จะแรงๆเช่นท้าวเวสสุวรรณนะคะเอามาต้านเรื่องของเคราะห์ร้ายนะคะเคราะห์กรรม The Devil ต่างๆนะคะที่มันมาขัดขวางชีวิตของเราให้ เจอกับอุปสรรคไม่พบกับความสำเร็จนะคะดังนั้นแนะนำให้ไปขอพรนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะที่เป็นยักษ์อะนะคะเอาแรงๆเลยนะคะขอพรถ้าใครที่ชีวิตติดขัดไม่พบกับความสำเร็จการเงินติดขัดนะคะไม่สมหวังสักทีไปขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะจะได้เอามาต้านกับสิ่งที่มันเป็นเดวิลสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะคะเคราะห์กรรมต่างๆให้หมดไปแล้วชีวิตจะได้ราบรื่นขึ้นค่ะ กรรมะการงาน การงานได้ไพ่สองไม้เท้า การงานจะต้องอาศัยการสื่อสาร การพูดคุย การมีปฏิสัมพันธ์ connection ที่ดีนะคะ พูดจาดี มีปิยวาจา มีพันธมิตรที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงาน จนประสบความสำเร็จได้ ฉายเดี่ยวไม่ค่อยรุ่งนะ ปีนี้จะต้องมีทีมงาน จะต้องมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือมี partner คอยช่วยเหลือนะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะการงาน ลาภะลาภผล ลาภผลได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ ลาภผลอาจจะต้องเดินทางออกไปเสาะแสวงหานะคะ เช่นบางคนอาจจะต้องเดินทางจากบ้านจากเมือง ไปหาเงินหาทองที่ต่างประเทศ ไปเกาหลี ไปอเมริกา ไปแคนาดา ไปต่างประเทศอะไรก็ได้นะคะ ไกลบ้านไกลเมืองถึงจะมีเงินมีทองมีลาภผลนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเวลาเดินทาง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ อาจจะได้ลาภผลจากการเดินทางนะคะ ลาภผลอาจจะไม่ได้ดั่งใจมากนักนะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการผิดหวังบ้าง แต่ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ต้องพยายามนะคะ อธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดังนั้นมีไพ่ ของดวงจันทร์เกิดขึ้นด้วยนั้นหมายถึงพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหนือธรรมชาตินะคะขอพรจากเบื้องบนขอพรจากพระจันทร์ขอพรจากฟากฟ้านะคะก็อย่างเช่นการจุดธูปสิบหกดอกไหว้เทวดาฟ้าดินเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอลาภผลจากพระแม่ธรณีอย่างนี้เป็นต้นนะคะสายมูนะสายมูใครที่ชอบสายมูนะคะก็ลองทำดูนะคะลาภผลที่ได้มาจากทางไกลนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ความวินาศความเสียหายนะคะได้ไพ่ The Magician ก็ อย่าขัดแย้งกับผู้รู้กูรูนักพยากรณ์หรือคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะพวก หัวหมอต่างๆนะคะดังนั้น ถ้าเราไม่ขัดแย้งกับคนเหล่านี้เราก็จะไม่มีความเสียหายนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งที่มันเป็นอะไรที่ต้องใช้ศาสตร์ขั้นสูงนะคะเช่นการศึกษาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างอย่างถ่องแท้บางคนอาจจะสนใจในเรื่องของเอ่อจิตวิญญาณนะคะปรัชญาการพยากรณ์ต่างๆนะคะก็มันอาจจะยากนะคะแต่ถ้าคุณได้ศึกษาเรียนรู้ถ้าคุณสนใจนะมันก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณเนี่ยสามารถที่จะนำมาช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาชีวิตได้นะคะเช่นการพยากรณ์ชีวิตการที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆนะคะหรือวิถีทางทางออกจากปัญหาต่างๆทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นต่างๆเหล่านี้นะคะดังนั้นในเรื่องของความเสียหายเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะค่ะปีนี้นะคะไม่ต้องกลัวอะไรนะคะก็มาฟังการพยากรณ์วันนี้ก็ถือได้ว่ามามาดูไกด์ไลน์แนวทางนะคะว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างเพื่อเอาไปใช้ป้องกันแก้ไขแล้วก็ เตรียมรับมือนะคะมี barrier เพื่อที่จะป้องกันสิ่งที่จะมากระทบดวงชะตานะคะก็ถือได้ว่าเป็นไปตามดวงนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาขอให้ไพ่ได้ช่วยทำนายนะคะว่าในแต่ละเดือนภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น มกราคม กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะการอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกให้กำลังใจกับคุณชี้แนะแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปให้กำลังใจแบบนี้นะคะก็กดติดตามกันไว้ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้เด้งนะคะจะได้มีสัญญาณเตือนเวลาที่ออกคลิปใหม่ๆมาค่ะ รายละเอียดของลัคนาและราศีอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้นะคะ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา โอ้โห มีแต่เงินทั้งนั้นเลยอะโดดเด่นมาก ครึ่งปีนี้โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสรวยนะ คุณมีโอกาสรวย คุณมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ เช่นบ้านที่ดินอย่างเงี้ยนะคะ หรือรถยนต์ราคาแพง ดังนั้นดวงค่อนข้างที่จะ ปังในเรื่องของการเงิน แต่ก็มีอะไรที่ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะ ก็เป็นเรื่องของเงินเรื่องทองนี่แหละ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะว่ามกรามกราอย่าใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ เอ่อ เก็บหอมรอมริบประหยัดมัธยัสถ์ขี้เหนียวนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ไพ่บอกว่าควรที่จะเก็บเงินเซฟเงิน อย่าเพิ่งไปลงทุนหรือเปย์หรือใช้จ่ายอะไรให้มากนัก ควรที่จะเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เกิดความเสียหายหรือติดขัดในช่วงต่อมานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การงานจะเป็นไปได้ดั่งใจ จะมีความรู้ความสามารถความฉลาดการบริหารงานที่เก่งขึ้นรอบคอบขึ้นประสบความสำเร็จก้าวหน้านะคะ ผลงานโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการงาน การงานดีค่ะ ในเดือนมีนาคมนะคะ หาเงินง่าย หาเงินคล่องเงินไหลมาเทมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อาจจะได้ธุรกิจใหม่นะคะ หรือช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของการทำมาหากินด้วย ในเดือนเมษาดีมากๆ ปังมากๆ อาจจะร่ำรวยได้มรดกได้เงินเยอะนะคะ เอ่อ หรืออาจจะได้ที่ดิน ได้ที่ดินได้บ้านได้ตึกแถวได้อสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะได้เงินจากการขายที่ดินขายของใหญ่นะคะ ดังนั้นถือได้ว่าในเดือนเมษาเนี่ยรวยนะคะ รวยเงินไหลมาเทมาเงินทองมากมายเข้ามาในชีวิตค่ะ ในเดือนพฤษภาการเงินจะผันผวนหยิบจับอะไรก็ดูจะได้เข้ามาแต่ก็เก็บเงินไม่อยู่นะคะ เข้ามือซ้ายออกมือขวาหมุนเงินเป็นพันละวันระวังการเงินจะติดขัด หรือถ้าใครที่ทำธุรกิจค้าขายซื้อมาขายไป ก็ถือได้ว่าช่วงนี้ขายของดีนะนะคะ พอซื้อมาก็ขายไปซื้อมาก็ขายไปนะคะ ผันเงินมือเป็นระวิงเหมือนกัน เงินหมุนเงินธุรกิจนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยทำบัญชีให้ดีๆนะคะบางทีแบบมันหมุนเพลินอ่ะมันซื้อไปมากกว่าขายก็ต้องระมัดระวัง ก็เวลาที่ขายไปก็ควรที่จะทำบัญชี แล้วก็แบ่งเงินให้เป็นสัดส่วน เงินนี่คือเงินที่ใช้ในธุรกิจ คือเงินลงทุนตรงนี้เป็นส่วนของกำไรที่จะเอามาใช้มาจ่ายแล้วก็ลงทุนต่อไปด้วยนะคะ ในเดือน มิถุนาต้องระมัดระวังนะคะ การเงินติดขัดหนี้สินรายจ่ายเยอะนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะติดขัดและเดือดร้อนทางด้านการเงิน พอเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะได้เตรียมตัวไงนะคะ จะได้ป้องกันแล้วก็วางแผนเรื่องของการเงินเอาไว้ก่อน จะได้ไม่เจอปัญหาใหญ่ๆนะคะ การป้องกันย่อมง่ายกว่าดีกว่าการที่จะต้องมาแก้ปัญหานะคะ หรือการรักษาทีหลังค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ต่อไปค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ให้กับชาวราศีตุลและลัคนาตุลในครึ่งปีแรกของปีขาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ รับคำแนะนำจากไพ่ทาโร่กันค่ะ ไพ่อยากที่จะแนะนำอะไรให้กับชาวตุลบ้าง อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เวลาที่เห็นยอด Subscribe ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น ก็จะได้มีกำลังใจเยอะๆ ออกมาทำคลิปพลังงานบวกให้ทุกวันทุกวันนะคะ ผู้ติดตามคือกำลังใจที่ดีมากๆของ ครูเอเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่กดติดตามกันขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่ยังคงติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็เข้ามาดูการทำนายดวงนะคะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์มารับพลังงานบวกจากไพ่ทาโร่กันนะคะ Positive energy from this card นะคะอ่ะต่อไปค่ะ นาสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะกับชาวราศีตุลคือ ในครึ่งปีนี้การเงินเป็นของหายาก ดังนั้นต้องรู้จักมัธยัสถ์อดออม ขยันขันแข็งนะคะ และก็อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายและแรงกดดันให้ได้ แล้วชีวิตของคุณจะพบกับความก้าวหน้า ความมั่งมีเงินทองนะคะ เมนหลักเลยต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบเก็บเงินอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ถึงแม้จะหาเงินได้มากสภาพคล่องดีก็จริง แต่ก็ควรที่จะเก็บเงินด้วย แบ่งเงินไว้เก็บด้วย เงินทองที่หามาได้นะคะ ควรแบ่งออกเป็นสามส่วน หนึ่ง เอาไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นและในชีวิตประจำวัน เอาไว้กินไว้ใช้ สอง เก็บเอาไว้ออมนะคะ ออมด้วย และ สาม เพื่อลงทุนนะคะ ควรที่จะแบ่งเงินแบบนี้เพื่อจะได้มีชีวิตที่มั่นคงและมีเสถียรภาพทางการเงินต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือ คุณจะเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะคะ คุณจะมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็น ผู้นำได้เป็นหัวหน้าแผนกได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะซึ่งมาจากความรับผิดชอบของคุณค่ะมาจากการที่คุณเป็นคนทุ่มเททำงานอย่างหนักและเป็นคนที่มีอำนาจนะคะคุณจะมีอำนาจเหนือคนอื่นสั่งการต่างๆได้คนอื่นๆนะคะในแผนกของคุณจะเป็นคนที่รับฟังนะคะคำสั่งจากคุณคุณจะมีอำนาจนะคะที่จะสั่งการต่างๆดังนั้นถือได้ว่าได้เป็นผู้นำแน่นอนนะคะจากความสามารถและความทุ่มเทการทำงานของคุณค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่าชีวิตของคุณจะพบกับความสุข การงานประสบความสำเร็จก้าวหน้าชีวิตมีความสุขและการเงินดีนะคะ The World ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จนะคะชีวิตของคุณจะพรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งที่จะทำให้คุณสะดวกสบายมีความสุขนะคะแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตอันเนื่องมาจากการที่คุณเนี่ยมี connection ที่ดีมีการงานที่ดีนะคะการประสานงานกับคนอื่นๆจะต้องใช้ปิยวาจาและมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะดังนั้นต้องเน้นเลยนะคะต้องมี connection ที่ดีประสานงานที่ดีแล้วชีวิตคุณจะพบกับความสำเร็จความราบรื่นอุดมสมบูรณ์นะคะอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากไปไหนก็ได้ไปอยากเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ The World การต่างประเทศได้ด้วยเงินทองจะหลั่งไหลนะคะเข้ามาจากความขยันจาก อาชีพการงานธุรกิจที่คุณทำนะคะเงินทองไหลมาเทมาต้องทำถึงจะได้เงินนะคะดังนั้นขยันมากก็ได้มากมีเกณฑ์ที่จะรวยมาด้วย ความขยันขันแข็งของตัวเองนะคะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะมาโดยตลอดแล้วก็สำหรับการกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยและขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่ยังคงติดตาม Channel นาย Tarot Payakon by kru.A ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ